ครับวันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับ เลขวิ่งบนล่างนะครับ ตัวเดียวนะครับ สถิติถูกมาแล้ว 1 2 3 4 5 งวดนะครับ แต่ไม่ซ้อนนะ จะมีพลาดไป 1 งวดนะครับ วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับ นำ หลักหน่วยบนนะครับ มาบวกหลัก10ล่างนะครับ อันนี้ได้7นะฮะออก77ออก10ล่างนะครับ แล้วก็อันนี้ได้3นะครับไม่ออกนะครับ งวดนี้ได้7นะครับออก หน่วยบนนะครับ อันนี้ ได้9นะครับ ออก ร้อยบนนะครับ งวดนี้ได้3นะครับ ออก หน่วยล่างนะครับ อันนี้ได้6ครับออก หน่วยบนนะครับ มาถึงงวดวันที่1 สิงหานะครับ กล้องไม่ค่อยชัด โอ้ เป็นไรเนาะ ก็นำหลักหน่วย บนนะครับมาบวกกับหลัก10ล่างนะครับ ได้1ตัวเดียวนะครับ งวดวันที่1สิงหา1จะมาไหม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ